Ep.2 เมียฝรั่งสุดเศร้าใจนะสุดรันทดกลับไปเจอสภาพแม่จนได้เอาแม่เข้าโรงพยาบาลจนรักษาแต่สุดท้ายก็ต้องได้หนีกลับต่างประเทศเพราะวีซ่าหมดเนาะ3 วันแม่มาสิ้นพี่น้องขาโอ้ฟังแล้วเศร้าบุญใหญ่ทำกับพ่อกับแม่มาดูกันว่าการทำดีสิ่งดีตอบแทนอะไรของพี่เขาอาจจะเป็นสวรรค์ส่งมาหรือแม่ดลบันดาลนะคะปานนั้นมีโชคแล้วยังคิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงจะหอบเงินแจ็คพอตนั้นไปสะใภ้ พี่สาว แต่กลับทะเลาะกันก่อนเพราะเรื่องที่ที่อยากจะได้เลยอด นะ อดนะคะพี่น้องทางไทยเก็บไว้ให้กับลูกเจ้าของดีกว่ายายจ๋าเอ้ยวะนะ EP 2นะคะต่อกันเลยเนาะหลังจากกลับมาฝรั่งเศสได้3 วันแม่ก็สิ้นยายจ๋าพี่ทำงานในครัวร้านอาหาร ทั้งผัดทั้งทอดนะทำไปร้องไห้ไป พูดไม่ออกเนาะมันจุกเจ้านายถามว่าเป็นอะไร บอกว่าแม่เพิ่งสิ้นใจแต่พี่ก็ไม่หยุดงานนะเพราะเขาขาดเราเขาก็ไม่มีคนช่วยเลยออกไปจุดธูปบอกแม่ว่าจะเก็บเงินไปทำบุญให้ แม่นะ จะไปสงกรานต์นะคงจะเป็นสงกรานต์ที่ผ่านมานี้เนาะถึง นี่รอวีซ่าก่อนลูกขอโทษ ไม่มีบุญจะส่งแม่ครั้งสุดท้าย พี่ทำงานอีก8 เดือนพี่ก็พอจะมีเงินไปทำบุญ หาพ่อแม่พี่ก็เลยโทรไปหาลูกว่า ลงไปทำบุญหายายนะลูกลูกก็โอเคพี่จำได้ว่าแม่พี่ชอบบอก ถ้ากูตายให้จ้างหมอลำอรวรรณรุ่งเรืองนะแม่ชอบ พี่ก็เลยโทรทางไกลไปนัดมัดจำ วันนี้เดือนนี้เขาก็ว่างพอดีสุดพีคคือพี่น้องบอกไม่พร้อมไม่มีเงินพี่ก็บอกมาว่าไปช่วยแรงก็พอ พอถึงวันงานจริงๆเขาแต่งตัวมาสวยสวยกันทั้งนั้นเลยรอรับซองอย่างเดียวผิดกับเรา ยายจ๋าเอ้ยผมเผ้ากระเซิงนะฮะไหนจะวิ่งรับแขกไหนจะวิ่งหาหลวงพ่อไหนจะเงินใส่ซองพูดงานสภาพดูสภาพเมียฝรั่งตกอับยังไงอย่างนั้นเลยในตอนนั้นเอจ๋าน้องจ๋าเอ้ยนะพี่เลยถามเขาอีกครั้งว่า ไม่ช่วยใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าอยากจะให้ช่วยก็ต้องจ้างเขาสิพี่เลยบอกไม่จ้างไม่ทำก็ไม่ต้องทำแต่ แล้วแต่ยืนอยู่เฉยๆก็แล้วแต่พี่ๆเลยนะคะก็เลยโทรหาเพื่อนในหมู่บ้านว่ามึงหาคนทำครัวให้หน่อย คนล้างจานด้วยจนเสร็จงาน2 คืน 3 วันเป็นอันว่าบุญของพ่อแม่พี่จ้างเขาทุกอย่างเขาเตรียมให้ ทั้งหมดทุกอย่างพี่ก็สบายใจขึ้น มาบ้างกลัวไม่ทันแขกเพราะแขก เยอะมากนะคะลงโต๊ะจีนด้วยในตอนเช้าหลวงพ่อมาเทศทำพิธีกรรมสงฆ์ตอนบ่ายเป็นหน้าที่หมอลำเชิญดวงวิญญาณพ่อแม่ตกกลางคืน ก็หน้าที่หลังกลางแปลงนะคะแบบติดไฟเทคเต้นไปในตัวส่วนพี่น้อง หรือก็นั่งบ่นว่าพี่อย่างเดียวว่าเห็นคนอื่นดีกว่าพี่น้องจ้างแต่คนอื่นก็ใช่สิคนอื่นเขาทำงานให้เราไม่ขาดตกบกพร่องเราเลยจ้างพี่ก็ไม่สนนะเอาหูทวนลมเพราะว่าเป็นวันดีของเราได้บวชลูกชายไปด้วยทำตามสัญญากับแม่ด้วยพี่ ที่แม่ชอบอะไรอยากได้อะไรพี่ก็ทำให้แกหมดแล้วพี่ก็เลยไม่สนใจเสียงนกเสียงกาถ้าพี่ต้องมาเสียเงินจ้างพี่น้อง อีกทั้งที่เป็นลูกเหมือนกันพ่อก็พ่อเดียวกันกับพี่ไม่อยากให้ นะแม่ห่วงให้เขา เราให้ได้มันก็ต้องลงมือทำช่วยกันก่อน ไม่ใช่ว่า ไม่เห็นเงินไม่จับอะไรเลยพี่ก็ไม่ไหวนะเพราะเรารู้ต้องจ่ายสากกระเบือยันเรือรบแต่ก็ แปลกนะแขกที่มาช่วยงานทุกคนเอาซองมาให้พี่กันทุกคนเขาอาจจะเห็นตอนเผาพ่อแม่แล้วแย่งซองกันไม่ให้หลานเขาก็เลยเอามาให้เราทำบุญใหญ่ก็ได้เสียทุกอย่างน้องจ๋าวันทำบุญใหญ่ มีพายุฝนมาไม่รู้มาจากไหนโอ้โหหนักเลยนะคะหนังก็ฉายไม่ได้หมอลำ ก็ ลำแบบกลัวฝนเนาะเพราะหมอลำอยู่ชัยภูมิขอนแก่นพอตื่นเช้าพี่น้อง หน้าบูด จะขนกระดูกนะคะตอนขนกระดูกแม่กับพ่อไว้ไปไว้ที่วัดที่เราจัดเตรียมไว้พี่สาว ที่อยากได้ที่ของพี่นี่แหละพูดขึ้นว่าแล้วจะเรียกพวกกูมาทำไม แค่มาดูมึงอวดรวยพะนะน้องจ๋าเอ้ยพอพี่ สาวพูดคำนี้ออกมานะเชื่อไหม ลมออกหูนะคะพี่เลยโทรตามหมอลำอรวรรณรุ่งเรืองว่าถึงบ้านหรือยังเพิ่งกลับตอนเช้าหรือเปล่าเนี่ยนะคะ หมอลำตอบพี่ว่ากำลังตีเข้าบ้าน ตอนนี้พักอยู่ครึ่งทางเพราะ ขอนแก่นโคราชมัน300กิโลพี่ก็เลยบอกกลับไปอีกทีว่าจ้าง เนื่องในงานแจกของขวัญของคนแก่เลี้ยงข้าวคนแก่ และฟังลำไปยาวๆถึงเย็นเท่าไหร่นี่นะคิดมาเลยนะ พอพี่สาวได้ยิน ต่างมองหน้ากันไม่พูดวันที่สองสนุกมาก พี่ ก็และทุกๆคนนะคะก็ต่างกันเต้นสนุกเพราะไม่อยากทะเลาะไม่อยาก เห็นให้แม่เห็นว่าลูกๆสามัคคีดีกันพี่ก็เหลือเงินส่วนตัวของตัวเองเหลือจากให้ลูกแล้ว 30,000 ก็แบ่งให้คนละ 2,000 3,000 บอกอย่าขี้เกียจนักก็เอากันเท่านั้นแหละโอ้ยังมีใจแบ่งเงินที่เหลือให้พี่น้องนะสมควรและมีน้ำใจและสุดโอ้โหจริงๆแล้วไม่น่าจะให้นะใจยายจ๋านะ ขอหัวเราะหน่อย <laughs> น้องจ๋าเอ้ยเครียดมานานนะ และแล้วนั่นแหละน้องจ๋าพอกลับจากการทำบุญของพ่อและแม่ กระเป๋าฉีกเลยนะเงินหมดบัญชีคือเทหน้าตักเพื่อพ่อและแม่โดยวาระสุดท้ายของท่านพอกลับมาฝรั่งเศสพี่ก็ป่วยตรอมใจอยู่เป็นอาทิตย์ป่วยใจป่วยกายคิดถึง ท่าน คำว่าทำไมไม่อยู่กับลูกนานๆนะคิดถึงพ่อแม่เนาะวันนั้นป่วยมากสามีจะเดินทางไปหาลุงป้าที่ มักเซนะคะ ไปด้วยไม่ได้ขออยู่บ้านไปกวาดบ้านเจอเงินตัวเองนั่นแหละในกระเป๋าอยู่100 ยูโรไม่รู้จะไปไหนก็เลยนั่งรถเข้าเมือง นั่งแบบใจลอยป่วยด้วยจนรถไปสุดทาง ที่คนไปเล่นตู้ หยอด พี่ลงแบบงงๆทำไมมาถึงที่นี่เลยเข้าไปนั่งกินข้าวหมดไป30เหลืออยู่70พี่ก็เลยไปนั่งเครื่องหยอดแบบใจลอยๆพี่ลงเงินไป50กดได้เล่นไป2ครั้งพี่ไม่รู้ว่าแจ็คพอตแตกใส่พี่จนพนักงานมาเขย่าตัวว่ามาดามมาดามคุณถูก แจ็คพอตใหญ่พี่ลุกจากเก้าอี้แบบเซเซถอยออกไปอีกเมตรหนึ่งมองดูตู้ของตัวเองมันใช่หรอมันจริงไหมบอสใหญ่เดินมาเชิญพี่ไปรับเงินนั่นแหละ พี่นี่นั่งร้องไห้เลย พี่คิดว่านะคะกลับไปนี่ โอ้ยอย่าเผลอหลุดนะคะกดเล่น2ครั้งได้เงินกลับมา 19,000 ยูโร นั่นแหละน้องจ๋าเอ้ยโชคก้อนแรก หลังจากกลับจากการทำบุญให้พ่อแม่พี่คิดว่ากลับไปนี่ก็จะ ลงไปทะเลาะกับพี่นะช่วยพี่ช่วยน้องมารวมกันชวนพี่ชวนน้องมารวมกันหวังจะสะใภ้เขากินสังสรรค์แล้วค่อยแจกด้านมาด่าเราว่าขอแบ่ง ให้ได้เลยนะบ้านแตกเนาะอยากได้ที่หลายพี่น้องคะ เนาะ เลยอด ไปถือว่าเขาบุญไม่ถึงหรือแม่โดนบันดาลใจไม่อยากให้พวกเขาก็เลยทำให้เกิดเรื่องเสียก่อนนะทะเลาะกันกับพี่ก็โดนตำรวจเยอรมันจับ เสียเงินไปเกือบ 3,000 ยูโรข้อหาขนเงินเกินกำหนด ที่เขาให้ถือขึ้นเครื่องมาให้คนละหมื่นต่อคน วันซวยพี่ดันถือเงินคนเดียว 19,000 ยูโรบวกกับเงินสามีให้อีก 20,000 โอ้ยูโร 19,000 20,000 เกือบ 40,000 พี่เอ้ยนะฮะ เอาไปให้ลูกก็หวังจะไว้ให้เรียน ซวยเลยเกือบไม่ได้บินกลับไทย เลยนะดีอย่างถ้าเกิดเรื่องตำรวจนะส่งเราขึ้นเครื่องเลยแถมประกาศให้พี่กับสามี เช็คชื่อก่อนคุมเราดี ดีเหมือนกับเป็นโจรเลยนะถ้าพี่ห่วง น้อง เราบ้างอย่างเราบ้างไม่เห็นแก่ได้มาก ไปอาจจะได้เงินก้อนนี้กับพี่อีกก็ได้หรือแม่ดลบันดาลใจไม่อยากให้เราแบ่งหรือเปล่าแต่ก็ไม่เป็นไรมันจบแล้วพี่น้อง แต่ถามว่าพี่โกรธเขาไหมพี่ตอบว่าพี่ โกรธนะแค่ตอนทะเลาะกันพี่เป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนะคะไม่จองเวรพี่กลัวว่าจะได้กลับมาเจอกันอีกถ้ากลับมาเจอกันก็ขอให้ได้เกื้อกูลกันเนาะ บ้างนะคะไม่เล็กก็น้อยยายจ๋าเอ้ยขอแค่นี้จริงๆพี่แค่ห่วง เราบ้างถามเราบ้างไม่ใช่แค่ห่วงแค่ตอนขอเงินพอแล้วค่ะหันมารักและดูแลตัวเองดีกว่าลูกๆดูแลลูกๆก็พอนะคะ EP 2ก็จบลงพี่น้องขาชีวิตเนาะ ทำดีได้ดี สร้างแรงบันดาลใจฟ้ามีตาสวรรค์มีตาทำให้ได้โชคแต่กะว่านะเมษาที่ผ่านมาอันนี้ปิดท้ายหน่อยคุณพี่ขาเราอยู่ด้วยกันตลอดมาเงินถือผ่าน airport เนาะ เขาผ่านได้แค่10,000เดียวถ้าสองผัวเมียก็ได้แค่20,000อันเนี้ย ถือไปยังไงน่ะผัวให้20,000ของตัวเอง 19,000ก็ตกเกือบ 40,000แล้วโอ้ยเสีย 3,000 แค่ 3,000 ก็บุญหลายแล้วเด้ผ่านพ้นมาเนาะอ่ะ ขอฟาดเคราะห์ไป <laughs> นะคะโอ้ยพี่น้องเอ่ย ชีวิต นะปลดทุกข์หมดล็อกพ่อแม่หมดไป พี่น้องก็หมดไปด้วยสิ่งที่มันหมดเพราะสิ่งที่ พี่น้องกระทำความโลภมากนะไม่นึกถึงหัวใจคนไกล ขนาดโกรธแค่ไหนเคยทะเลาะกันขนาดไหนมีแจ็คพอตได้เงินก้อนโตก็หวังจะไปสะใภ้ แต่พอเห็นหน้าพี่อาละวาด ความโลภมากนะทำให้พัง ก็เลยบ่ได้รับรางวัลกับเพิ่นเลย โอ้ย เป็นจังใดล่ะ นะ เสียดายแทนเด้ อย่าตัดเถอะ ตัดชีวิตเมียฝรั่งนะ ถ้ายามทุกข์หรือลำบากเจ็บป่วยขึ้นมา สิขอพึ่งเขาแล้วเขาสิหมดใจ เพราะตัวเองทำให้หมดใจกันเองนะ เมียฝรั่งตัดใครหรือใครตัดเมียฝรั่งนับจากวันนั้น ไม่ต้องเสียเงินให้ใครเนี่ยโอ้ย มีแต่เพิ่มพูนสุขนะ เงินหนาในกระเป๋ากันทุกคนเด้อพี่น้องเว้าอีหลี บอกตรงๆ แมนบ่ คิดจังใด เสริมเติมให้ยายจ๋าด้วยข้อเนี้ยนะ ขอบคุณเจ้าของเรื่องค่ะ